เข้ามาพักที่เนี่ยนะครับ ก็เรามาถึงกันที่นราธิวาสนะครับ คือเป้าหมายเนี่ย เราจะไปกันที่ตากใบวันนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยรู้สึกว่าไม่ไหว <laughs> แล้วก็ปั่นเลาะมาตามหมู่บ้านนะครับ เข้ามาทางตำหนัก มันจะมีหมู่บ้านเลียบทะเลอยู่ แล้วก็มาเห็นลานกางเต็นท์นะ เขาเปิดบริการให้นะครับ ก็เลยคืนนี้ตัดสินใจว่าจะมาพักกันที่เนี่ยนะฮะ เขาเก็บค่าที่พัก 100 บาทนะ ก็ถือว่าปกตินะครับ สำหรับลานกางเต็นท์นะฮะ ราคานี้นะฮะ ก็ถือว่าไม่แพง ก็มีห้องน้ำอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะกางนอนที่เนี่ยคืนนี้ <laughs> มีที่นอนแล้วนะ เพราะว่าแผนของเราก็คือค่ำไหนนอนนั่นนะฮะ คือไม่ได้ฟิกว่าวันนี้จะไปนอนที่ไหนอะไรยังไง ไม่มีนะฮะ คือยังไงก็ถึงไหนถึงกันนะครับ ไม่ไหวก็หาที่พักนะครับ เป็นเขาเรียกว่าแบบไปเรื่อยๆนะครับ มีแผนแบบกว้างๆนะฮะ แต่ยืดหยุ่นนะฮะ ยืดหยุ่นได้